คำเตือนการดาวน์โหลด APK ในเว็บไซต์มีความเสี่ยงติดไวรัส คลิปนี้สำหรับผู้ชมที่สามารถรับความเสี่ยงนี้ได้เท่านั้น ถ้ากลัวหรือไม่มั่นใจดูพี่ The Joy เล่นปลอดภัยที่สุด และโทรศัพท์มือถือบางรุ่นอาจจะไม่รองรับแอปพลิเคชันนี้ ถ้าทำให้คนไหนไม่พอใจก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ กราบสวัสดีคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Joy วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมนอนสู้ผีหรือเกม haunteddorm นะครับผม วันนี้เราก็อยู่ใน mod ผีเลเวล 1000 นะครับคุณผู้ชม ว้าว ตามรูปภาพตัวนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมนี่ ว้าว ผีเลเวล 1000 นะฮะ นี่ ห้องก็จะเป็นห้องปกตินะฮะคุณผู้ชมไม่ได้ห้องใหญ่อะไรทั้งนั้นนะครับวิธีเข้ามาหน้าเว็บนะครับ
Okay.
พี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ กดที่ชื่อคลิปลิงก์จะอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วพี่เดอะจอยใต้คลิปอยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวพี่จะมาสอนดูนะฮะใต้คลิปอยู่ไหนนะครับคุณผู้ชม สมมุติว่าคลิปนี้คือคลิปที่คุณผู้ชมดูอยู่นะฮะก็กดที่ชื่อคลิปนะครับผมกดที่ชื่อคลิปนี่ก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ นี่แหละก็คือใต้คลิปนะฮะคุณผู้ชมเราก็จะเห็น ลิงก์ดาวน์โหลดผีเลเวล99 นะฮะก็กดที่ลิงก์นะครับคุณผู้ชมกดเข้าไป นี่มันก็จะเด้งมาหน้านี้เหมือนเดิมนะฮะก็จะใช้เวลาโหลดแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค แล้วให้เรากดตรงที่สีฟ้านะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะวงให้นะครับโอเค กดตรงนี้นะฮะ โอเคถ้าเรากดแล้วมันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับคุณผู้ชมให้เรากดดาวน์โหลดนะฮะ สำหรับคนที่เพิ่งโหลดใหม่นะฮะคุณผู้ชมมันอาจจะขึ้นว่าเป็นเว็บอันตรายนะฮะคุณผู้ชมให้เรากดตรงที่รายละเอียด แล้วก็กดตรงที่ไปยังเว็บไซต์นะครับคนที่ติดตั้งใหม่นะฮะมันจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาให้เราไปตั้งค่าแอปไม่รู้จักให้เราเข้าไปเปิด แล้วก็จะสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับโทรศัพท์บางรุ่นนะฮะมันจะไม่รองรับนะครับคุณผู้ชม ก็ถ้าใครโหลดไม่ได้ก็เสียใจด้วยนะฮะเพราะว่าโทรศัพท์ของท่านเนี่ยไม่รองรับนะครับผมโอเคสำหรับคนที่โหลดได้ก็ยินดีด้วยนะฮะได้ไปลองเล่นอะไรใหม่ๆนะฮะคุณผู้ชม โทรศัพท์ผมก็จะสแกนแอปตัวนี้ว่าเป็นแอปปลอดภัยนะฮะให้เราเปิดเข้าไปนะครับคุณผู้ชมโอเคเปิดเข้ามาในเว็บนะครับเราก็เข้าตามปกติเลยนะครับ
Okay.
โอเคเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะฮะคุณผู้ชมว่ามันจะเป็นผีเลเวล 1000 จริงหรือเปล่านะฮะโอเคกดเข้าไปครับ มันก็จะเด้งเข้ามาอย่างไวครับคุณผู้ชมไม่รอใครเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นห้องนี้ละกันแล้วผมจะลวดฆ่าคนไป1คนนะฮะคุณผู้ชมที่จริงผมก็คือ imposter นะฮะ <laughs> นี่แน่ ทับให้ตายฮะ <laughs> ผู้ชมนี่ ว้าว นี่ตามโฆษณาอย่างจริงเลยนะฮะคุณผู้ชมโอ้โหลงไปแล้วคุณผู้ชมเขาเดินผ่านหน้าห้องผมด้วยมันไม่ฆ่าผมนะ นี่พังประตูทีเดียวแตกนะฮะ
Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.
Nice.
เดี๋ยวผมจะอัพประตูนะคุณผู้ชม เอ้ยมันกดที่ดูวิดีโอไม่ได้นะ เดี๋ยวผมก็จะอัพนะฮะก็
Nope.
เฮ้ยไม่พังผม <laughs> เดินผ่านอีกคุณผู้ชมว้าวเขาปล่อยผมนะฮะเขาปล่อยผมนะฮะ นี่เราก็สามารถอัพประตูได้ตามปกตินะฮะคุณผู้ชม เวอร์ชันนี้เนี่ยประตูเลเวล1จะเป็นประตูเลเวลอมตะนะฮะ แล้วก็อันที่2นะครับก็คือให้เราอัพเป็นประตูทองนะผีมันก็จะตีไม่ค่อยเข้านะฮะ นี่ถ้าเป็นประตูเงินพวกนี้มันทีเดียวก็แตกนะฮะคุณผู้ชมนี่ตายฮะ <laughs> เดี๋ยวผมจะไม่อัพประตูให้ดูนะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะไม่อัพประตูนะฮะเรามาดูว่ามันจะอมตะจริงหรือเปล่านะครับ นี่ไงมันมาพังประตูผมนะครับคุณผู้ชมประตูเลเวล1นะฮะเป็นประตูอมตะนะครับคุณผู้ชม ผีก็เลเวล 1000 ตามที่โฆษณานะฮะคุณผู้ชมเราจะฆ่าผีได้ยังไงล่ะคุณผู้ชม เราสามารถอัพป้อมปืนให้แรงที่สุดแล้วก็ยิงนัดเดียวผีก็จะแตกนะครับคุณผู้ชม ผมไม่แน่ใจว่าถ้าอัพเตียงมันจะได้เงินเท่าไหร่นะคุณผู้ชมน่าจะเป็น น่าจะได้ไม่เยอะนะครับน่าจะหมื่นกว่ามั้งคุณผู้ชมหรือว่าแสนกว่าไม่รู้นะ ได้5 ล้านนะครับ5 ล้านกว่า ใช่ไหมวะ5,200,000นะครับคุณผู้ชมถ้าอัพประตูทองแล้วผีจะตีเข้าไหม เดี๋ยวคุณผู้ชมที่โหลดได้ก็ลองเอาไปอัพดูนะครับคุณผู้ชมผมก็ไม่อัพให้ดูนะ <laughs> หรือว่าอัพดีวะเผื่อคน ที่โหลดไม่ได้ไงคุณผู้ชมอยากดูไงโอเคเดี๋ยวรอผีไปก่อนนะไปละ โอเคนะครับคุณผู้ชมก็อัพเป็นประตูทองแล้วนะครับมันยังไม่ตันนะครับคุณผู้ชมเราสามารถอัพต่อไปได้เรื่อยๆนะฮะนี่เลือดกี่ล้านวะเนี่ย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นประตูตันนะครับเลือดอย่างเยอะครับซึ่งผีไม่มีวันตีเข้าแล้วนะครับคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวผมจะซื้อเป็นตัวนี้แล้วกันนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูว่าจะได้เงินเท่าไหร่นะแล้วก็แร่ตัวนี้ก็สามารถอัพได้อีกทีนะ โอเคอัพแล้วนะครับก็จะได้1314นะครับถ้าเป็นเครื่องเล่นก็จะเป็น520นะครับคุณผู้ชมความหมายของ520ก็จะคือฉันรักเธอนะครับผม แน่พี่ไม่ได้โม้นะคุณไปพิมพ์ดูนะฮะว่า520แปลว่าอะไรนะฮะโอเคเครื่องซ่อมประตูนะฮะก็สามารถซื้อได้40ชิ้นนะฮะคุณผู้ชม ส่วนที่เหลือก็จะเป็น10ชิ้นเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมตู้เย็นก็10ชิ้นนะฮะ เดี๋ยวผมจะอัพปืนยิงผีตายแล้วกันนะครับคุณผู้ชม โอเคสำหรับคุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ damage 2เท่าไหร่วะ20ล้านเหรอ เดี๋ยวเรามาลองอัพดูว่าจะสามารถยิงผีตายได้หรือเปล่านะครับ3 2 1อัพไปครับเปี้ยงเข้าไป <laughs> ยิงผีตายนะครับเราก็จะได้เป็น MVP ในเกมนี้นะครับคุณผู้ชมซึ่ง พี่ The Joy เนี่ยก็คือราชานอนสู้ผีอยู่แล้วนะครับโอเคสำหรับสอนโหลด mod ผีเลเวล 1000 นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาผมโพสต์คลิปใหม่ๆเนี่ยคุณจะเป็นคนแรกที่ได้รับชมนะครับ ไว้เจอกัน EP หน้าบ๊ายบายบ๊ายบายครับ